สวัสดีค่ะจ๋าเองค่ะ แล้วตอนนี้จ๋าก็อยู่ที่ Bangkok Thailand ใช่แล้วจ้า แล้วตอนนี้จ๋าก็อยู่ที่กรุงเทพบ้านเกิดของจ๋าเองนะคะ ก็จ๋ามาถึงตอนคืนวันที่ 31 ธันวามาถึงปุ๊บก็ปีใหม่เลย <laughs> อย่างนี้นะคะ ก็อยากจะมารีวิวการกักตัวแบบ State Quarantine ที่รัฐบาลเขาจัดให้ จะมาดูกันว่าจะต้องดำเนินการยังไงบ้างจากลอสแอนเจลิสแล้วมากรุงเทพในภาวะนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบคร่าวๆ เพราะว่าก็รู้ว่าสามารถหาดูได้เนาะในอินเทอร์เน็ตใน YouTube เยอะแยะเลย แต่นี่จะเป็นกระบวนการที่จะต้องเผชิญก่อนจะมาถึงเมืองไทย ซึ่งตอนแรกนะคะจ๋าก็ตั้งใจว่าจะกลับตอนเดือนมกราคม แต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่เคสเมืองไทยเพิ่มขึ้น แล้วจ๋าก็ไม่เห็นว่ารอบบินจาก LA มากรุงเทพเนี่ยในเดือนมกราคมเปิดสักที ก็เลยเสี่ยงดวงด้วยการrequest ไปว่าขอกลับวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ แล้วก็จากนั้นไม่มีการตอบรับใดๆ จากสายการบินเลย ซึ่งพออีเมลไปนะคะ เขาก็บอกว่าไม่การันตีนะว่าจะได้บินหรือเปล่า จนกระทั่งวันที่ 28 ธันวาคมค่ะ จะได้อีเมลว่าการันตีที่นั่งคุณได้บินค่ะ เรื่องใหญ่เลยค่ะจ๋าต้องเดินเรื่องทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายใน 2 วันก่อนบิน ก็เด้งมาจากที่นอนนะคะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราจะต้องมีผลเทส covid ก็คือจะต้องไปตรวจให้ได้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าใน LA เนี่ยมันจะมีที่ที่ต้องรอนานหน่อยหรือว่าที่ที่ได้ใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็เลือกไปที่เสียตังค์เพื่อจะได้ผลอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งราคาก็อยู่ที่ 225 เหรียญสหรัฐ ไม่ถูกเลย ก็ไปนั่งในแลบของเขานะคะ แล้วเขาก็จะมีที่เสียบเข้าไปในจมูกเรานั่นแหละจ้ะ ก็ตรวจมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ผลทันที ทีนี้กว่าจะขึ้นเครื่องได้เราจะต้องมีใบที่เรียกว่า fit to fly นะคะ ซึ่งใบนี้จะออกได้ก็ต่อเมื่อผล covid ของเราอ่ะเป็น negative ซึ่งผลก็ไม่ได้ ใบนี้ก็ต้องมีก่อนที่เราจะขึ้นบิน หุย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็บอกว่าจะได้ภายใน 3 ชั่วโมง จากเลย โอเค ใช้เวลา 3 ชั่วโมงที่มีนะคะ ไปซื้อของให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณหลาน ช้อปปิ้งภายใน 3 ชั่วโมงก่อนกลับมา เช็คผล Fit to Fly ค่ะ ซื้อของเสร็จกลับมาถึงปุ๊บนะคะ ก็พูดคุยกับคุณหมอ ทีนี้คุณหมอก็อธิบายว่า โอเค คุณไม่มีอาการอะไร แต่ว่าผลของ covid อ่ะจะส่งให้ทางอีเมล ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ 29 ธันวานั่นเองนะจ๊ะ แต่คุณหมอก็ใจดีให้ใบ Fit to Fly มาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าก็มีเขียนข้างล่างไว้ว่า เรื่องผลของการตรวจ covid ให้ดูใบที่แนบมา ซึ่งจ๋าเนี่ยพอได้อีเมลก็จะต้องปริ้นออกมานะคะ โดยคุณหมอบอกเลยว่าถ้าผลเป็น positive เท่ากับว่าอยู่ไม่ได้บินนะ ก็ต้องยอมรับเนาะก็ลุ้นต่อไป ตอนนั้นอะคาดว่าเราไม่ได้เป็นหรอกแต่ก็ไม่รู้ไง เราก็ไม่รู้ ทีนี้พอกลับถึงบ้านจ๋าก็ต้องเช็ค ที่นั่งในเครื่องนะคะ ซึ่งยังไม่ได้รับอีเมล ก็รีบอีเมลไปหาสายการบินอีก ว่าเฮ้ยจะได้เมื่อไหร่อะไรยังไง ก็ไม่ได้ ซึ่งจ๋าต้องเอาเลขที่นั่งเนี่ยส่งไปให้สถานทูต โดยที่สถานทูตเนี่ย พอมีเลขที่นั่งก็จะออกใบรับรองการเดินทางให้เรานะคะ เพื่อกลับภูมิลำเนา พอไม่มีเลขที่นั่งบนเครื่อง ก็ไม่ได้ใบรับรองการเดินทาง จนวันเดียวกันนั่นแหละ 28 ธันวาตอนกลางคืนนะคะจ๋าก็ได้เลขที่นั่งของ Korean Air นะคะ เขาก็อีเมลมาให้ ก็รีบส่งให้สถานทูตทันทีเลย โชคดีมากต้องบอกว่าสถานทูตทำงานเร็วมากกับเรื่องนี้นะคะ วันที่ 29 ธันวานะคะ วันรุ่งขึ้นเลยจ๋าก็ได้อีเมล ใบรับรอง คนไทยกับภูมิลำเนาจากสถานทูตทันทีเลยนะคะ แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นพอเที่ยงจ๋าก็ได้ผล covid นะคะ ที่เขาอีเมลมาผลเป็น negative เท่ากับว่าจะปลอดภัยสามารถบินกลับบ้านได้ค่ะ จะบอกว่าเหมือนง่ายใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว เฮ้ยเรื่องมันเยอะมากที่ต้องทำแล้วต้องทำให้เสร็จภายใน 1 วันครึ่ง จากนั้นพอทุกอย่างได้เอกสารทุกอย่างครบ ก็ต้องไปปริ้นเอกสารออกมานะคะ เพื่อเตรียมยื่นให้ เจ้าหน้าที่ที่จะอยู่ที่สนามบินนะคะ คอยเช็คเอกสารเรากลับบ้าน แล้วพอไปถึงสนามบิน LAX นะคะ ก็จะมีพี่ๆจากสถานทูตไทยในลอสแองเจลิสนะคะ ตั้งโต๊ะเพื่อคอยเช็คเอกสารเราอีกที ทีนี้พอได้เอกสารครบ เขาก็มี ของว่าง complimentary มาให้ ซึ่งแบบเฮ้ยปลาบปลื้มใจมากแล้วก็เดชะบุญที่ไม่ได้เตรียมแข็งจริงๆ เพราะว่าของว่างนั้นคือข้าวเหนียวหมูทอดจ้า ต้องขอขอบคุณสถานทูตไทยในลอสแองเจลิสมากเลยนะคะ พี่ๆทุกคนน่ารักมากทำงานได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยขอบคุณนะคะ ทีนี้พอขึ้นเครื่องทุกอย่างก็คือเป็นปกติเหมือนการเดินทางปกตินั่นแหละค่ะ ก็เป็นเครื่องเกาหลี อาหารอร่อยมากสมคำล่ำลือจริงๆ ลองดูว่ากินอะไรบ้าง อิ่มหนำสำราญบนเครื่องเนาะเสร็จพอมาถึงกรุงเทพ เฮ้ย ยอมรับการจัดการที่เขามีให้จริงๆค่ะ ทุกอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ไม่รอนานเลย คือไม่งงเลยอะ่ะ คือ เฮ้ยมันดีแบบ เอาจริงๆ คือประทับใจมาก ขอบคุณมากๆที่ทำให้ทุกอย่าง มันดูง่ายขึ้นทั้งที่มันเป็นเรื่องยากกับการเดินทางตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมันง่ายแล้วก็ smooth มากเลยอะ่ะ คือ ประทับใจ <laughs> แล้วจ๋าก็มาถึงโรงแรมที่ต้องอยู่กักตัวนะคะ ซึ่งจ๋าได้อยู่ที่โรงแรม thebazaarbangkokhotel นะคะ อยู่ตรงรัชดา อยู่ข้างบนในบาซ่ารัชดาเลยนะจ๊ะ โรงแรมดีมาก ซึ่งแน่นอนว่าความจ๋า <laughs> ก็ยังจะออกกำลังกายนะคะ ก็พกอุปกรณ์มาพร้อมสรรพ คือเข้าใจไหมว่าเราจะต้องอยู่ในเนี้ย 14 คืน 15 วัน แล้วจะตั้งใจว่าจะไม่ไดเอทจะไม่กินอาหาร prep ของตัวเองนะคะ เพราะมันยุ่งยากเนาะก็เราอยู่แบบที่รัฐบาลเขาจัดให้เขามีอะไรให้ก็กินนั่นเองนะคะ ก็ใส่ออกกำลังกายเอาแบบนี้ โดยที่จ๋าก็จะเล่นเป็น HIIT workout นะคะ 15-20 นาทีก่อนอาหารมื้อแรกเนาะ เสร็จแล้วหลังจากกินเสร็จย่อยแป๊บหนึ่งจ๋าก็จะเล่นเป็น resistance training นะคะ ก็จะเอาเล่นกล้ามนิดนึงเนาะ มันอดไม่ได้จริงๆนะเรา <laughs> นะคะ กับอุปกรณ์ที่มีก็จัดตารางเล่นให้ตัวเองแหละนะคะ อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายดีกว่านั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆในห้องนี้ แล้วต้องบอกว่าที่พักที่จ๋าอยู่อะค่ะ อาหารคือดีมาก อร่อยมาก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 ต้องแบบขอบคุณทุกอย่างคือรักการกักตัวมาก เข้าใจว่าทุกคนจะแบบเฮ้ยรีบตัดสินหรือเปล่าเพราะนี่เพิ่ง3วันอยู่อาจจะยังไม่เบื่อใช่ไหมล่ะถึงพูดอย่างนี้ อ่ะต้องบอกก่อนว่าจ๋าเป็นคนไม่ได้เบื่อกับการอยู่ในที่ที่แคบๆถ้ามีอะไรทำไปเรื่อยนะคะก็คือมีอะไรทำไปเรื่อยตลอดเลยทั้งวัน ก็มีออกกำลังกาย ที่ตื่นเต้นของแต่ละวันเลยนะคะคือลุ้นว่าแต่ละมื้อจะได้กินอะไรตื่นเต้นชอบมากว่าแบบมื้อนี้จะเป็นอะไรนะมื้อนั้นจะเป็นอะไรนะตื่นเต้นพอถึงใกล้ๆเวลาปุ๊บเอาละจะไปยืนอยู่ตรงแบบประตูห้อง ไปยืนส่องถึงหรือยังได้โอกาสให้ฉันหรือยังอย่างนี้ happy แล้วก็เบื่อๆก็เนี่ยค่ะแต่งหน้าเล่น <laughs> วันนี้แต่งเบาหน่อย ยังไง <laughs> แล้วจ๋าก็ยังทำงานออนไลน์นะคะก็ยังเป็น online training online coaching ก็ยังทำอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็เรียนหนังสือออนไลน์ด้วยซึ่งตอนนี้กำลังเรียนเพิ่มสำหรับใบเป็น specialized trainer ในสาขาหนึ่งอยู่นะคะ ไม่อยากจะพูดสาขาไหนเพราะว่าตอนนี้ปวดหัวมากเลยเรียนยากมากเลยเพราะฉะนั้นจะไม่ว่างเลยชีวิต quarantine ของจ๋าเนี่ยมันสนุก enjoy มากๆเลยนะคะก็ชมวิวกรุงเทพที่เราพอมีไปวันๆนะจ๊ะดูหนังบ้างอะไรบ้างก็สนุกดีนะยังไม่เบื่อแล้วนี่ก็เป็นการรีวิวชีวิต quarantine ของจ๋าแบบคร่าวๆคราวหน้า เราคงยังอยู่ใน quarantine แบบนี้นะคะลองติดตามกันว่าคราวหน้าจ๋าจะพูดอะไรกับเรื่อง quarantine อันนี้คือแบบคร่าวๆสั้นๆอยากสนใจมาอยู่เป็นเพื่อนกันไหม มาโบกมือให้กันได้ผ่านหน้าต่างด้วยเนาะ <laughs> นะคะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนกับชีวิต quarantine สนุกๆของจ๋าเองนะคะต้องบอกว่าจะแอบไปทำวิดีโอ workout นิดนึงและเดี๋ยว เราเจอกันคราวหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ